ที่รักครับ ผมไปทำงานแล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะที่รัก ฮัลโหลค่ะที่รัก ทำไมล่ะคะ เห็นรูปที่หนูส่งไปให้เนี่ยแล้วอดใจไม่ไหวเลยต้องโทรมาเลยเหรอ จะมาที่บ้านเหรอคะ ได้สิคะ รีบมานะเดี๋ยวหนูจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้เลย แหม มาเร็วจังเลยนะคะ แถมวันนี้เนี่ย ยังแต่งตัวน่ารักซะด้วย
ก็ต้องรีบมาสิจ๊ะพี่เนี่ยคิดถึงจ๋าจะแย่อยู่แล้ว ดอกไม้จ้ะ เออแล้วไหนล่ะจ๊ะชุดใหญ่ไฟกระพริบที่ว่าเนี่ยขอดูหน่อยสิ
อด ใจเย็นๆสิคะพี่ชู ของดีเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรมาแลก
พี่เอามาอยู่แล้วล่ะจ้ะ เพราะว่าก่อนจะกินอาหารอร่อยเนี่ยมันต้องแลกด้วยเงินเป็นธรรมดา แล้วของที่อยู่ตรงหน้าพี่เนี่ย โคตรน่ากินเลยจ้ะ
พี่ชูเนี่ยน่ารักจังเลยอ่ะเห็นค่าหนูมากกว่าคนอื่นๆแบบนี้เนี่ยจะไม่ให้หนูรักไหวได้ไงล่ะคะ
แน่นอนสิจ๊ะก็พี่อะรักจ๋าแล้วพี่ก็ยังรัก ไปเถอะจ้ะพี่ไม่ไหวแล้ว
ไปค่ะ
นี่จ๋ากล้าทำกับเราขนาดนี้เลยเหรอ
น้องจ๋าจ๊ะ พี่เมย์มาฝากด้วยนะจ๊ะ
อะไรเหรอคะหนูอยากรู้จนตื่นเต้นจะแย่แล้วอ่ะ
นี่จ้ะ กางเกงในตัวโปรดของพี่ กลิ่นยังอยู่เลยเนี่ย พี่ยกให้จ๋านะจ๊ะจ๋าจะได้จำกลิ่นของพี่ไปตลอดไง
เออ ว้าว พี่ชูเนี่ยรู้ใจหนูที่สุดเลยนะคะ เออ พี่ชูคะเรามาต่อกันเถอะค่ะ
อยากต่อเหรอจ๊ะ อยากต่อเนี่ย ได้สิจ๊ะเดี๋ยวพี่จัดให้
อ๋อ ฮัลโหลพี่มิง
จ๋า เดี๋ยวอีกสักพักพี่จะกลับไปเอาของที่บ้านนะ
กลับบ้าน อ๋อ ได้ค่ะ พี่ชูพี่มิงจะกลับบ้าน
เอ้า เอา
เก็บของเร็วเก็บของ
แต่งตัวแต่งตัวไหนเสื้อวะ เอาเอาจ๋าเสื้อพี่ เฮ้ย กูใส่เลยวะ
พี่มิงเออพี่มิงลืมอะไรหรอเดี๋ยวหนูไปเอาให้นะรอตรงนี้แหละ
จ๋าไม่ต้องหรอก เดี๋ยวนะ นี่ จ๋าเอาเสื้อใครมาใส่อ่ะแถมยัง กลิ่นน้ำหอมก็แปลกๆอย่างกับกลิ่นผู้ชายเนี่ย
เออก็ของพี่มิงไงของพี่มิงหมดเลยเสื้อของพี่มิงน้ำหอมของพี่มิงหนูคิดถึงงานก็เลยเอามาใส่
เสื้อของพี่เหรอ แต่พี่ว่าพี่ไม่เคยเห็นเลยนะ แถมกลิ่นน้ำหอมเนี่ย พี่ก็ไม่เคยซื้อด้วย
ก็หนูเป็นคนซื้อให้พี่มิงไงซื้อให้หมดเลยแต่ว่าหนูไม่ได้บอกพี่มิงอ่ะพี่มิงก็เลยไม่รู้ว่าแต่พี่ลืมอะไรหรอเดี๋ยวหนูไปเอาให้นะ
ไม่ต้องจ๋า พี่เอาเองดีกว่า
พี่มิงพี่มิง
เอาไงดีวะเนี่ย จ๋านะจ๋า เอาเสื้อไปอีก ตู้นี้ก็แคบกูก็อ้วนซะด้วย
พี่มิง พี่มิง พี่มิงจะเอาอะไรก็บอกหนูสิคะทำไมไม่บอกอะ
ทำไมดูเหมือนจ๋าไม่อยากให้พี่เข้าห้องเลยล่ะ
คือว่า พี่มิงพี่มิงจะเอาอะไรอ่ะบอกหนูได้นะคะหนูจัดบ้านทุกวันหนูรู้อยู่แล้วว่าของที่อยู่ไหน
ไม่เป็นไรจ้ะ
เป็นสิ ก็ พี่ทำงานมาเหนื่อยๆอ่ะหนูก็อยากดูแลไง
ไม่เป็นไรจ้า นี่ไงเอกสารพี่หาแป๊บเดียวก็เจอแล้วงั้น พี่ไปทำงานต่อนะ
ค่ะ พี่โช พี่โชอยู่ไหนอะ พี่โช เว้ย
อยู่นี่จ้า
พี่ชูไอ้มิงมันไปแล้วนะ พี่ชูอะแต่งชุดผู้หญิงก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
น่ารักตรงไหนอาจจะตายเนี่ย แล้วนี่ทำไมกว่าจะหาของเจอกว่ามันจะไปนานมากเลยนะพี่ลุ้นตามแล้วเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวหนูอ่ะจะปลอบใจเอง
มา
เดี๋ยวหนูไปส่งนะคะ
จ้า
เสร็จกันแล้วเหรอ
ว้ายพี่มิง
จ๋า มานี่หน่อยสิ มีเรื่องจะคุยด้วย
พี่มิง
เราหย่ากันเถอะ พี่รู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะ ส่วนเรื่องสินทรัพย์ของการแต่งงานแล้วก็
ก็จะเป็นของหนูทั้งหมด เพราะว่าพี่ขอหนูหย่าเผลอๆหนูก็จะได้สินทรัพย์มากกว่า ก็ได้หนูหย่าให้ก็ได้ ไม่กลัว
น้องจ๋าของพี่เนี่ยฉลาดจริงๆเลยจ้ะ
จ๋าคิดแบบนั้นจริงๆเหรอ คุณทนายครับ ช่วยอธิบายเรื่องการหย่าให้คุณจ๋าเขาฟังหน่อยสิครับ
ค่ะ คุณมิ้งได้ฟ้องหย่ากับคุณจ๋าเพราะว่าคุณจ๋านอกใจนอกกายเพราะฉะนั้นการฟ้องหย่าในครั้งนี้คุณมิ้งสามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้ตามต้องการ และได้สินทรัพย์จากการแต่งงานทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียวโดยไม่แบ่งให้นางสาวจ๊ะจ๋าค่ะ
อะไรนะ นี่ฉันจะไม่ได้อะไรเลยเหรอแล้วฉันจะอยู่ยังไงอะ
ก็ให้ชูมาเลี้ยงสิ แล้วก็อย่าลืมบอกมาด้วยนะ ว่าให้มันจ่ายค่าเสียหายที่ผมจะฟ้องมันด้วย สิบล้านบาทเอง
เออสิบล้าน ไม่เอาหรอกเว้ยอยู่คนเดียวไปเลย
พี่โชพี่โชไอโช พี่มิงพี่มิงหนูขอโทษนะ
ปอย
พี่มิง
ไปครับคุณทนาย
พี่มิง พี่มิงพี่มิงพี่มิง อ้าวเอาไว้